ครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม ครูเดียนะครับใน channel จารย์เดียนะครับผม วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับที่เจอมาสดๆร้อนๆนะครับ ซึ่งก็เพิ่งรู้ตัวเหมือนกันครับว่ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ ก็คือ เหตุการณ์ปืนลั่นขณะที่ทดสอบนะครับ ปืนลั่นขณะที่ทดสอบ เมื่อตอนไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ ผมได้ไปทำการทดสอบ ยิงปืนระบบต่อสู้นะครับ ตำรวจภูธรภาคสี่นะครับที่ว่าได้เหรียญ ได้เหรียญทองนะครับปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติมานะครับผมก็มาไล่ดูคลิปนะครับเพราะว่าได้ยินครูฝึกเขาแบบ ได้พูดคุยกันนะครับว่ามีคนทำปืนลั่นในสนามนะครับซึ่งก็เป็น ขณะที่ผมได้ทำการทดสอบอยู่พอดีนะครับ ผมก็เลยแบบเอ๊ะปืนลั่นได้ยังไงนะครับก็เลยสงสัยว่าเออมันปืนลั่นได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาพินิจพิเคราะห์ก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับแล้วก็มาดูกันว่าเกิดจากอะไร ก่อนอื่นก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่าสาเหตุของปืนลั่นนะครับเกิดจากปัญหาอะไร ได้บ้างนะครับหนึ่งก็คือความผิดพลาด นะครับในการใช้งานก็คือ human error นั่นนะครับก็คือความผิดพลาดจากตัวมนุษย์เองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบตัวปืนนะครับ นี่เป็นปืนทรงหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งก็คือกระบอกนั้นเลยนะครับกระบอกคล้ายๆกระบอกนั้นที่ที่ลั่นเลยนะครับ อันนี้เป็นปืนบีบีกันนะครับเป็นปืนบีบีกันอาจจะเห็นว่าข้างในไม่มีกระสุนนะครับส่องเข้ามาตรงนี้ก็จะเห็น กระบอกสูบนะครับอันนี้เป็นแมกกาซีนปลดแมกกาซีนเรียบร้อยนะครับ ไม่มีแมกกาซีนนะครับ เป็นปืนทรงนี้เลยนะครับสิบเอ็ดมมด้วยนะครับ ก็เป็นการนำปืนเข้ามาทดสอบในสนามนะครับเพื่อทำการ ยิงระบบต่อสู้หลังจากการอบรมเสร็จก็มีการทดสอบนะครับผม ประการที่หนึ่งนะครับก็คือการเอานิ้วเข้าไปแตะหน้าไกนะครับ การเอานิ้วเข้าไปแตะหน้าไกตอนที่ไม่พร้อมยิงอาคมหันไปทางที่ที่ไม่ ไม่ไม่มีอันตรายนะครับเอานิ้วเข้าไปแตะหน้าไกแบบนี้นะครับ เราไม่รู้แหละว่า ในในตัวปืนมีกระสุนไหมนะครับแต่ว่าปัญหาหลักๆเลยก็คือ human error นะครับก็คือเอานิ้วไปแตะ ปกติเขาก็ต้องแบบประมาณนี้เนาะอ่ะประมาณนี้ คราวนี้ นะการสัมผัสไกนะ ถ้าเป็นปืนทรงหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งแล้วง้างนกนะครับแล้วง้างนก แล้วเราแบบ เผลอเอานิ้วไปแตะไกแล้วกำหลังอ่อนด้วยเนี่ย ทำให้ระบบ safety มันพร้อมยิงอยู่แล้วนะครับบอกเลยว่าถ้า ง้างนกเนี่ยไกมันจะเบามากนะครับไกมันจะเบามากสำหรับปืนทรงหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหรือสองศูนย์หนึ่งหนึ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นระบบ ที่เป็นระบบง้างนกนะครับ ก็อาจจะเกิดจากความประมาทนะครับ สำหรับข้อที่หนึ่งเลย human error นะครับ สองก็เกิดจากความผิดพลาดของอุปกรณ์นะครับ ปืนนะครับที่แบบแต่งมาแบบจัดเต็ม นะครับหรืออาจจะไปลดน้ำหนักไกลงเพื่อให้ยิงแม่นขึ้น นะครับหรือเอาไป ทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดความเสียหายต่อระบบตัวปืน นะครับมันก็เลยทำให้เกิดปืนลั่นได้นะครับ อย่างปืนบางยี่ห้อเนี่ยแค่ตกก็ลั่นก็มีนะครับผมประมาณนั้นกลไก safety มันอาจจะเกิดความเสียหายนะครับ หรือสามคือกระสุนติดขัดนะครับกระสุนอาจจะติดอยู่ในรังเพลิงหรือเกิดการขัดข้องภายในนะครับทำให้กลไกปืนทำงานผิดปกติอันนี้ก็คือโอกาสน้อยมากนะครับที่จะเจอเหตุการณ์ประมาณนี้แต่ก็เป็นไปได้นะครับที่จะเกิด นะครับ หรือเกิดจากการตกกระแทกอะไรเงี้ยนะครับปืนตก แล้วแบบเกิดเข็มแทงชนวนหรือสมอล็อกเข็มมันไม่สามารถกั้นเข็มแทงชนวนได้เข็มแทงชนวนพุ่งไปเจาะ จานท้ายกระสุนทำให้ ปืนมันลั่นออกไปนะครับผม แล้วก็การละเลยข้อปฏิบัติความปลอดภัยนะครับ เช่นแบบสมมติว่ายิงปืนเสร็จปุ๊บไม่เก็บปืนใส่ซองหรือไม่ทำการเคลียร์ปืน นะครับหรือไม่ได้ใส่ safety ไว้อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับที่ผม มาลองวิเคราะห์ดูประมาณห้าข้อนะครับ หลักๆนะครับถ้าเป็นปืน ปืนกล็อกนะครับเป็นปืนกล็อกหรือว่าปืนอะไรก็แล้วแต่ที่เขามีระบบสมอล็อกเข็มเนี่ยภาคหลังๆมาปืนยุคหลังๆก็จะ พัฒนามีสมอล็อกเข็มมาให้นะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุอย่างอื่นถ้าเราไม่ได้แบบตั้งใจเหนี่ยวไกจริงๆปืนมันจะไม่มีโอกาสลั่นได้เลยนะครับโดยเฉพาะปืนกล็อกเนี่ย นะครับเขาจะมีลิ้นหน้าไกนะครับลิ้นหน้าไกที่แบบเวลาเราทำปืนตกลิ้นหน้าไกก็จะช่วย save ไม่ให้ไกมันเกิดลั่นโดยที่เราไม่ได้เอานิ้วเหนี่ยวไก นะครับแต่ผมบอกเลยว่าปัญหาหลักๆเราจะอ้างว่าปืนมันลั่นเองแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับผมให้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันถ้าปืนจะลั่นเองนะครับแต่อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะคือเกิดจาก นิ้วมือมนุษย์เรานี่แหละครับ นิ้วมือมนุษย์เรานะครับที่แบบ ประมาทเองนะครับอาจจะเอาเผลอเอานิ้วไปแตะไกนิดนึง ปืนพวก หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง สองศูนย์หนึ่งหนึ่งเนี่ย บางทีไกมันเบามากมันแตะนิดเดียวมันลั่นเลยนะครับเดี๋ยวผมตัดภาพไปให้ทุกท่านชมว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าผม ไม่มีภาพ ตอนที่เขาทำลั่นนะผมได้ยินแต่เสียงนะครับก็คือทุกคนยิงจบหมดแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
เคลื่อนที่ไปที่ระยะสิบห้าหลา กระสุนสิบสองนัดเวลายี่สิบวินาที แนวยิงทุกคนพร้อม เตรียมตัว เมื่อบรรจุตรวจอาวุธ ห้านัดกึ่งบรรจุ
อ่ะจบแล้วนะครับ คือขณะนั้นเนี่ยทุกคนยิงจบหมดแล้วนะครับ ยิงจบหมดแล้วก็คือมันเวลามันตัดไปแล้วนะครับ ก็พากันทำการเคลียร์ปืนแล้วก็บรรจุกระสุนลงในแมกกาซีนนัด ต่อๆไปเพื่อที่จะทำการทดสอบระยะถัดไป นะครับ แต่บังเอิญว่ามันมีเสียงดังปั้งนะครับ เฮ้ยมาจากไหนนะครับ สนามยิงปืนมันมีสองสนามนะมีสองฝั่ง มีฝั่งที่ ทำการอบรมแล้วก็ฝั่งที่ทดสอบนะครับ แต่เชื่อเลยว่าไม่มีใครไปยิงฝั่งนั้นแน่นอน เพราะว่าทุกคนมาอยู่ฝั่งนี้หมดนะครับ คงจะไม่มีใครที่แบบว่าไปยิงอยู่คนเดียววันนั้นสนามปิดด้วยนะครับ วันที่มีการอบรม ก็คือครูฝึกเขาทำการปิดสนามเลยนะครับ เพื่อให้ผู้เข้าอบรมได้แบบ ใช้สนามได้อย่างเต็มที่ นะครับ แต่นัดนั้นที่มันลั่นปั้งนะครับ ครูฝึกทุกคนแบบ มองมองหน้ากันแล้วปืนลั่นล้อปืนลั่นล้อนะครับ ก็คือผมอะไม่ได้ยิน ผมไม่ได้สังเกต เพราะว่าผมละใส่ ใส่ earmuff ที่มันแบบตัดเสียงปืนอัตโนมัตินะครับ ถ้ามีปืนลั่นปุ๊บมันจะเสียงมันจะดังเบามากนะครับ เสียงคนจะดังกว่าเสียงปืนนะครับ ถ้าถ้าถ้าใส่ตัวหูฟังครับ ถ้าท่านใดที่ สนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างแล้วก็ไปสั่งซื้อได้นะครับ ตัว earmuff ตัวนี้ตัดเสียงได้ไวดีมากนะครับ ได้ยินแต่เสียงคน เสียงปืนไม่ได้ยินนะครับ ก็ประมาณนั้น คราวนี้นะครับ ลองมาวิเคราะห์ว่าสาเหตุที่ทำปืนลั่นเกิดจากอะไรนะครับ หลักๆนะครับ ผมคิดว่า พี่แกนะครับ ผมไม่รู้ว่าใครนะครับ ไม่ไม่ได้พูดชื่อแล้วก็ไม่ไม่ได้ขึ้นหน้าให้ดูนะครับ น่าจะลืมนับกระสุนนะครับ น่าจะลืมนับกระสุน แล้วก็เผลอทำอะไรที่มันผิดกฎความปลอดภัยเบื้องต้นในการจับถือตัวปืนนะครับ พอสมมติว่าเป้าเนี้ยยิงห้านัดนะครับ แต่พี่แกอาจจะยิงไปแค่สี่นัด นะครับ แล้วกระสุนมันยังคาอยู่ในรังเพลิงอีกหนึ่ง คือปกติเราทดสอบห้านัดเราก็ต้องบรรจุเข้าไปแค่ห้านัด ห้ามบรรจุเกินนั้นนะครับ พอยิงปุ๊บเราก็ต้องนับด้วยว่ายิงไปแล้วกี่นัดนะครับ แต่บังเอิญวันนั้นพี่แกน่าจะยิงไปสี่นัด แล้วมันเหลืออยู่ห้าเอ้ย พี่แกน่าจะยิงไปสี่นัดจากห้านัด เหลือแค่หนึ่งนัดนะครับ พอจับปืนมาปุ๊บกำลังจะเคลียร์ปืนนะครับ อาจจะไม่ได้เคลียร์ปืนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วลั่นไกลเลยนะครับ มันดังปั้งนะครับ แต่บังเอิญว่าน่าจะมี เพราะว่าแต่ละช่องยิงปลอดภัยมากนะครับ มีครูฝึกมี มีผู้ควบคุมช่องยิงว่างั้นเถอะนะครับ มาควบคุมให้เรื่องแนวปืนเรื่องอะไรเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาแบบหันปากกระบอกปืนมาทางผมแบบนี้นะครับ คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ <laughs> สิบเอ็ด มม ระยะประชิดเลยนะครับ ระยะไม่เกิน สิบ เมตรนะครับ เรียบร้อยนะครับ เขาคงไม่มีจารย์เดียมานั่งพูดคุยแบบนี้นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับ หลักๆนะครับ ถ้าแบบมีการปฏิบัติอย่างถูกต้องนะครับ ครูฝึกเขาน่าจะควบคุมช่องยิงได้อย่างดีนะครับ ก็คือควบคุมแนวปืน ควบคุมการเคลียร์ปืนนะครับ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า เขาเคลียร์ปืนแล้วแบบมันเกิดบังเอิญว่ากำลังจะเอาปืนใส่ซองแล้วแบบมันลั่นไปที่อื่นเงี้ยครับ เกิดความอันตราย นะครับผมมันก็เป็นเป็นประสบการณ์นะครับที่เราเจอ นะครับว่ามันมีเหตุการณ์ปืนลั่นนะครับในขณะที่ทำการทดสอบ คราวนี้มาดูวิธีการระวังป้องกันนะครับ มาดูวิธีการระวังป้องกันว่าจะทำยังไงนะครับในครั้งต่อไปเนี่ยผมผมเชื่อเลยว่าเรื่องปืนลั่นปืนไม่ลั่นเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกขณะถ้าเราแบบขาดสติถ้าเราแบบ หลงลืมอะไรบางอย่างไปนะครับ มันอาจจะเกิดขึ้นกับทุกคนได้ แต่ว่าถ้ามันได้ลั่นออกไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดปัญหาวุ่นวายตามมา เพราะว่าปืนแต่ละนัดที่เรายิงออกไปเนี่ยเราต้องรับผิดชอบนะครับ เราจะอ้างว่าปืนลั่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราเป็นผู้รับผิดชอบตัวปืน นะครับผม เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้วิธีการแก้ไขเหตุติดขัดไว้เบื้องต้นบ้างนะครับผมอ่ะมาดูกันนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราจับถือตัวปืนมานะครับ อย่าหาว่าผมสอนเลยนะครับ ผมแค่แนะนำนะครับ ถ้าท่านใดที่รู้อยู่แล้วก็กดข้ามไปได้เลยนะครับผม อันนี้ผมก็แนะนำขออนุญาตแนะนำท่านที่ อยากจะเรียนรู้จริงๆแล้วกันนะครับผม ก็จับถือตัวปืนมานะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องดูก่อนว่าในตัวปืนมีแมกกาซีนอยู่ไหม ถ้ามีเราก็ปลดแมกกาซีนออกมาก่อน ปลดแมกกาซีนออกมาก่อนเลยอันดับแรกนะครับผม จากนั้นก็ทำการ พลิกปืนมาแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ดึงสไลด์ เอาสักสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งแล้วแต่ใครจะถนัดนะครับ แต่ขั้นต่ำๆก็สักสักสามครั้งแล้วกันนะครับ พอครั้งสุดครั้งที่ครั้งสุดท้ายที่เราจะหยุดนะครับ แล้วก็ ดึงมานะครับ แล้วก็ส่องดูสักนิดนึงนะครับ เอานิ้วแหย่ดูนะครับ ถ้ากรณีที่มันอยู่ในสถานที่มืดนะครับ เอานิ้วแหย่ดู ใน รังเพลิง มีกระสุนไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็ปล่อย ครับ จากนั้นก็ลั่นไกไป ถ้าอยู่ในสนามก็หันไปทาง แนวแนวเป้านะครับ แล้วก็ดูด้วยนะครับว่ามีคนอยู่ไหมนะครับ อ่าแล้วก็หันหรือว่าถ้าอยู่ที่บ้านนะครับ อยากเคลียร์ปืนก็หันลงพื้นดินนะครับ แบบนี้นะครับ หันลงพื้นดินนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นิ้วห้ามแตะไกโดยเด็ดขาดนะครับ เสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับเพื่อเป็นการเคลียร์ปืน จากนั้นเพื่อให้แบบ มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นก็ค้างสไลด์ไว้เลยนะครับ ค้างสไลด์ไว้แล้วก็เอาไปค่อยไปทำอย่างอื่นหรือวางลงก็ได้นะครับไม่ต้องกลัวสปริงมันคดนะครับ มีอะไรหาได้ไม่ยากนะครับอะไรตัวปืนพวกสปริง recoil อะไรเนี่ยหาไม่ยากนะครับผม แต่ว่าถ้ามันพลาดมาแล้วนะชีวิตกับทรัพย์สินที่มันเสียไปมันเอากลับกลับคืนมาไม่ได้นะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็ระลึกอยู่เสมอนะครับว่ากระสุนอยู่ในตัวปืนตลอดมีกระสุนอยู่ในตัวปืนตลอดเวลา นอกจากจะเคลียร์ปืนแล้วนะครับแนวปืนก็ต้องแนวปืนหมายถึงว่าแนวปากลำกล้องนะครับมันหันไปทางไหนไม่ใช่ว่าชี้มั่วแบบนี้ไม่ได้นะครับหันใส่เพื่อนหันใส่ ผู้คนหรืออะไรที่เราไม่ต้องการยิงนะครับ หันไปทางแนวเป้าเท่านั้นนะครับห้ามหันใส่ตัวเองแล้วก็ <laughs> ห้ามหันใส่ตัวเองแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างนะครับไม่งั้นก็หันลงพื้นดินแบบนี้ก็ได้นะครับทำไมผมถึงไม่ค่อยแนะนำให้หันขึ้นฟ้าแบบนี้นะครับ กระสุนที่มันขึ้นไปบนฟ้ามันตกลงมามันก็มีแรงพอๆกับที่มันขึ้นไปนั่นแหละถ้าเกิดว่ามันไปตกใส่หัวคนอื่นนะมันก็อาจจะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นแนะนำให้แค่แนวเป้ากับลงดินเท่านั้นนะครับถ้าเลือกไม่ได้จริงๆก็ ยิงขึ้นฟ้าก็ดูนิทิศทางด้วยนะครับว่ามันจะไปตกตรงไหนนะครับ แต่ที่จริงอ่ะไม่แนะนำให้หันขึ้นฟ้านะครับหันลงพื้นดินจะดีกว่า นะครับก็เป็นประสบการณ์นะครับของจารย์เดียที่แบบไปทดสอบยิงปืนแล้วก็มีเหตุการณ์ปืนลั่นเกิดขึ้นนะครับก็ยังโชคดีที่เราอยู่ใน แวดล้อมที่ครูฝึกเขามีการฝึกอบรมมาอย่างดีเรื่องเรื่องการ เป็นครูฝึกประจำช่องยิงนะครับ ก็ ทุกคนก็ปลอดภัยดีนะครับทุกคนก็ปลอดภัยดีแต่ว่ามันเป็นอะไรที่หวาดเสียว นะครับเพราะว่ายิงพร้อมกับสถานการณ์นั้น <laughs> ยิงช่องเดียวกันกับผมเลยถ้าแบบว่าถ้าแบบมีข้ออันไหนที่ผิดพลาดถ้าเกิดเขาไม่รักษาแนวปืนนะครับเขาอาจจะลั่นไปที่สนามนั่นแหละครับ อ่าเพราะว่าแนวปืนเขาอาจจะแบบเขาอาจจะเคลียร์ปืนไม่หมดหรือว่า ไม่ได้นับกระสุนอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็รอดมาได้นะครับรอดมาได้ตัวผมเองนะก็ยัง ระลึกอยู่เสมอนะครับคิดอยู่ว่าเอ๊ะสักวันเราจะพลาดไหมว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องดูด้วยนะครับว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องมา เตือนสติตัวเองอยู่ตลอดเวลาที่จับตัวปืนนะครับว่ามันเป็นอะไรอะไรที่อันตรายร้ายแรง ถึงชีวิตได้เลยทีเดียวนะครับผมโอเคนะครับก็มาพูดคุยแชร์ประมาณนี้นะครับ พูดมาซะยาวเลยนะครับผมโอเคนะครับก็อย่าลืมนะครับอดทนต่อความเจ็บใจยกมือไหว้ให้ไวกว่าชักปืนสำหรับวันนี้ Channel จันเดียวขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ